ผมมีคำถามที่เด็กฟิสิกส์ส่วนใหญ่ก็ตอบไม่ได้ ถ้าใครคิดว่ารู้คำตอบลองคอมเมนต์ดูนะครับ ผมอยากรู้ว่าจำนวนตัวเลขระหว่าง ศูนย์ กับ หนึ่ง อย่างเช่น ศูนย์จุดห้า สามส่วนสี่ สองส่วนสาม หรือว่าจำนวนตัวเลขเต็ม หนึ่ง สอง สาม สี่ จนถึง infinity อะไรมีมากกว่ากัน หลายคนอาจจะคิดทันทีว่า หนึ่ง ถึง infinity ต้องมากกว่า เพราะมันเป็น infinity หรืออาจจะคิดว่าเท่ากันเพราะเป็น infinity ทั้งสองอัน มาดูกันครับว่าคำตอบที่ถูกคืออะไร สมมติว่าผมมีเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ กับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผมจะรู้ได้ไงว่าอันไหนใหญ่กว่ากัน ผมก็เอาเลขมาจับคู่กัน และอันไหนที่หมดก่อนก็คืออันที่เล็กกว่า แล้วถ้าผมมีเลขจำนวน infinity จะจับคู่กันยังไง ทำอย่างนี้ครับ สมมติว่าผมมีเลข หนึ่ง ผมจะมาจับคู่กับเลขหนึ่งส่วนสอง ถ้าผมมีเลข สอง ก็จับคู่กับหนึ่งส่วนสาม สาม กับหนึ่งส่วนสี่ ไปเรื่อยๆ จนถึง infinity ถ้าดูดีนะครับ ผมจับเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จนถึง infinity หมดแล้ว แต่ว่าผมยังไม่ได้เขียนเลขสองส่วนสาม หรือว่าสามส่วนสี่ หรือว่าห้าส่วนหก หรืออะไรก็ตามที่ไม่ใช่ หนึ่ง ข้างบน จริงๆ สองอย่างนี้ก็มีจำนวน infinity เหมือนกัน เราก็เลยบอกได้ว่า infinity ระหว่าง ศูนย์ กับ หนึ่ง ต้องมากกว่า ถ้าใครว่างๆ ก็ลองเอาเลขมาจับคู่ดูนะครับ